Hi hello อันยอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนัฎฐิตาบรรเทาทุกข์ค่ะ หนูอยู่ปวช3/1ค่ะ ว่างๆหนูชอบนอนค่ะ หนูชอบกินบอนชอนค่ะ หนูว่าหนูนิสัยดีในระดับหนึ่งไม่เชื่อถามเพื่อนหนูได้ค่ะ มึงว่ากูนิสัยดีปะ
ดีดีนิดเดียว
สัตว์ มึงว่ากูนิสัยดีปะ มึงว่ากูนิสัยดีปะ มึงว่ากูนิสัยดีปะ
กลัวอยู่อะไรตรงนี้
มึงว่ากูนิสัยดีปะ
ไม่
หนูเลี้ยงแมวหนึ่งตัวชื่อเกียวค่ะจริงเลี้ยงสองตัวคือ ชื่อปีเตอร์ตัวหนึ่งแต่ว่ามันตายไปแล้ว หนูมีพี่หนึ่งคนค่ะ ชื่อมัดแล้วหนูก็ชื่อนัทโทรศัพท์หนูสู้ชีวิตมากเพราะว่าเมมมันเต็มใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ต้องลบ ROV เพื่อเรียน แล้วก็โหลดกลับมาใหม่ หนูไปแล้วนะคะ เพราะว่า มันครบ1 นาทีแล้ว